มานี่มา แสบออกมาแล้ว แสบ เขาจะอยู่ข้างในกันนะครับ กับลูกๆ เปียกนะครับ ไอ้แสบก็วิ่งตากฝนมากันด้วยกัน แต่ยังไม่ได้ย้ายนะครับ เพราะว่า เขาจะชอบอยู่ในถ้ำในโพรงนะครับ ก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับ มองไม่เห็นว่าลูก ว่าเขามีลูกกี่ตัว ลูกเขาอยู่ตรงไหนเนาะ เขาเพิ่งจะออกนะ เดี๋ยวหลังจะเอานมมาฝาก มาแล้วออกมาแล้ว นี่เขาจะไปอยู่ข้างในนู่นนะโพรงลึกมากนะครับ ก็เป็นสัญชาตญาณของเขานะครับ ที่ช่วยกันล่าเป็นฝูงนะครับ เริ่มเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปหาแม่ข้างในแล้ว มองไม่เห็นแล้ว อีแสบมันก็ไม่ยอมออกมาเนาะ วันนี้ฝนตกนะครับนี่ก็คือเปียก วันนี้ฝนตกนะครับ ตามแม่แสบมาดูลูกๆของนางนะครับ อีแสบ นะอีแสบ อีแสบ อีแสบเดินนำมาเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกันนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับนี่ก็คือเปียก เป็นพายุเข้าเมกี คันเมกีเข้านะครับ ก็เปียกนะครับ เนี่ย ที่นอนเด็กๆก็เปียกนะครับ ผมเอาไอ้ที่นอนเก่าเนาะมาปูให้นะครับ แสดงว่าน้ำเข้านะครับนี่ น้ำมันไหลเข้านะครับ จากที่ตกตรงนั้นเนาะ ผมเอาวันนี้เอาน้ำมาให้เด็กๆได้กินเนาะ เพราะว่าเขาโตแล้วนะครับ ตรงนั้นนะครับ มันเขาอยู่ในโพรงเนาะในถ้ำเนาะ เนี่ยมันจะมีน้ำหยดลงมานะครับ น้ำหยดลงมาแล้วก็นี่ไหลลงมาตรงนี้เนาะ ไหลลงมาแล้วก็มาเปียกที่นอนนะครับ เดี๋ยว จะได้ขยับที่นอนไปด้านบน เอ้า มาเมื่อไหร่แสบ นี่มา แสบ อีแสบ แสบเขาวิ่งมาก่อนผมนะครับ เมื่อกี้ วิ่งตามไม่ทัน นี่เดี๋ยวเราจะขยับเอาที่นอนตรงนี้นะครับ ไปไว้ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเปียก น้ำไหลลงมาเนาะ นะคือฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ แล้วน้ำก็ไหลมาตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นว่าที่นอนเปียก เดี๋ยวเราจะขยับไปไว้ <laughs> ตรงด้านใน ก็จากที่เอามาไว้เนาะกลางวันเด็กๆเขาก็จะมานอนตรงนี้นะครับ จะได้อุ่นๆนะครับ อันนี้ไหม แสบออกมาแล้ว แสบ เขาจะอยู่ข้างในกันนะครับ กับลูกๆ เปียกนะครับไอ้แสบก็วิ่ง ตากฝนมากันด้วยกันกับผมนี่แหละครับ เขาก็ห่วงลูกของเขาเนาะ มันก็รีบมา ฝนก็ตกนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืน เด็กๆก็โตแล้วก็แข็งแรงมากแล้วนะครับ แต่เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ จะยังไม่ได้ย้ายนะครับ เพราะว่า เขาจะชอบอยู่ในถ้ำในโพรงนะครับ เดี๋ยวก็จะคาบลูกไปคาบลูกมาอีกลูกหายอีก เขาจะอยู่ข้างในนู่นลึกเลยนะครับ ตรงที่เขานอนกับลูกเนี่ย มันจะมีซอกเข้าไปอีกนะครับ ก็คือตอนที่เขาคลอดลูกเนาะเขาจะไปอยู่ในซอกนะครับ <coughs> ก็จะมองไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นว่าลูก ว่าเขามีลูกกี่ตัว ลูกเขาอยู่ตรงไหนเนาะ เขาเพิ่งจะออกมาตอนที่นี่แหละ ตอนที่ เด็กๆลืมตาแล้วนะครับ ลืมตาแล้วก็โตแล้วเนาะ มันจะมีซอกอยู่ข้างในนะครับ มืดนะครับ ผมใช้ อันนี้ไฟส่องนะครับนี่ ก็จะเห็นไอ้พวก เด็กๆเนาะ กับแม่แสบเนาะอยู่กับลูกของเขาเนาะ ตาก็จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับตาจะแดงๆนะครับ โอ้โห แม่เขายืนเนาะ ยืนเด็กดูดนมแล้วก็ คว่ำนะ หงายท้อง อะไรอะลูกมะออกมาแล้ว ออกมาแล้วบักรูปหล่อ มา ดีครับ ดีครับลูก นะ เดี๋ยวหลังจะเอานม มาฝาก นะ นอนข้างบนนี่ไหมอุ่นๆ เดี๋ยว ที่เขาเคยนอนเนาะ ก็จะอุ่นหน่อยแล้วตรงนี้ นอนบนที่นอน เอามาไว้ที่นอนเอามาไว้2 วันนะครับโอ้โหกลายสภาพเป็น เมี่ยมแล้วนะครับดำ นะ ออกมาแล้วแสบ นะ จะออกไม่ออกเนี่ย3 ตัวกำลังดูดนมอยู่นะครับ ตัวนี้อิ่มแล้วนะครับ เนี่ยมันไปไหนอีกนะ อันนี้มีโพรงอยู่ข้างในนะครับ นะ แม่เขาจะไปอยู่ข้างในนะครับ โพรงจะเป็นโพรงลึกนะครับ มองไม่เห็นนะครับโพรงข้างใน นะแล้วออกมาแล้ว นี่เขาจะไปอยู่ข้างในนู่นนะโพรงลึกมากนะครับ นี่ ที่เขาตรงที่เขาแอบคลอดลูกครั้งแรกเนาะเขาจะอยู่ข้างในนะครับ ก็คือจะมองไม่เห็นเลยนะครับมองไม่เห็นทั้ง ตัวแม่ทั้งตัวลูกนะครับ อันนี้คือ พอเริ่มโตนะครับ ถึงได้ออกมา ไอหมาถ้ำนะครับหมาโพรง ก็เป็นสัญชาตญาณเดิมของเขาเนาะ สัญชาตญาณ สัตว์ป่านะครับ อย่างไอ้แม่แสบนี่คือจะเป็น หมาที่ชอบล่ามากเลยนะครับไก่ผมตาย ไก่ที่อยู่ด้านนอกนะครับผมเคยเลี้ยงไก่ไว้เนาะ โดนหมาเนี่ยกัดหมดเลยนะครับแล้วก็ ไอ้ที่เขาชอบที่สุดนี่คือพวกนกนะครับนกแล้วก็พวกกระรอกนะครับกระรอกที่ไล่เยอะนี่ เวลาเขาเจอนะครับ เขาจะไล่ตะครุบนะครับ ไล่ตะครุบก็คือผมจะมีหมาอยู่6ตัวเนาะจะเป็นฝูงเหนือนะครับเขาก็ช่วยกันดักหน้าดักหลังนี่แหละครับ ดักหน้าดักหลังแล้วก็ จับได้นะครับเพราะว่า สัตว์พวกนี้เวลาตกใจเนาะเขาก็จะวิ่งมั่ว วิ่งมั่ววิ่งไปวิ่งมา ก็ตะครุบได้นะครับมัน เขาจะไปตันเพราะมันมีหลายตัวนะครับเขาจะช่วยกันดัก ก็เป็นสัญชาตญาณของเขานะครับที่ช่วยกันล่าเป็นฝูงนะครับ เริ่มเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปหาแม่ข้างในแล้ว มองไม่เห็นละ อีแสบมันก็ไม่ยอมออกมาเนาะ นู่นนะครับ เห็นลิบๆไกลๆนู่นนะครับ ไม่ออกมาเลยอีแสบ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พามาดูเด็กๆนะครับ อยู่กันยังไงยามฝนตกเนาะ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับตกเรื่อยๆนะนี่ ผมก็ตากฝนมานะครับ นี่ก็ยังรินอยู่ ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับตกทั้งวันทั้งคืน อันนี้ ตรงด้านนอกเนาะด้านนอกก็ ฝนก็หนาเม็ดนะครับ นี่ ก็คาดว่าวันนี้ก็น่าจะทั้งวันแล้วก็รอดูพรุ่งนี้ว่า ฝนจะหยุดหรือเปล่านะครับ ก็พายุเข้าเนาะพายุเข้า พายุคันเมกีเนาะพายุคันเมกีเข้านะครับ ก็ ไอแสบเนี่ยไอแสบเวลาข้าวเนาะ พอถึงเวลาข้าวเขาก็จะไปนะครับเขาก็จะไปกินข้าว ที่กระท่อมนะครับ เขาก็จะรู้เวลาว่าผมมาเวลานี้ จะมีช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับเขาก็จะไปรอกินข้าวก็จะตากฝนไปแบบนี้แหละครับ ตากฝนไปก็ห่างจาก กระท่อมที่ผมอยู่ครึ่งกิโลนะครับ ตากฝนแล้วก็รอกินข้าวกินข้าวเสร็จก็จะกลับมาที่นี่นะครับ มาที่ถ้ำที่โพรงที่เขาอยู่ ก็อยู่ลึกนะครับ อันนี้ให้ดูโพรงถ้ำตรงเนี้ย ตรงนี้มีอยู่สองถ้ำสองโพรงนะครับ เวลาที่คนอื่นมาเนาะ ที่เขาไม่รู้ว่า ก็เวลาที่ทำสวนเนาะ ก็จะมาอาศัยตรงนี้แหละครับ ตรงถ้ำตรงโพรงตรงนี้นะครับ หลบแดดหลบฝนนะครับ หลบแดดหลบฝนได้สบาย มันกว้างนะครับ เป็นโพรงใหญ่ มันจะมีอยู่หลายถ้ำนะครับ ตรงเนี้ย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นถ้ำใหญ่ ฝนยังหนาเม็ดอยู่เลยนะครับ นี่ มองไม่เห็นฝั่งนู้นเลย มืด มืดทั่วฟ้าเลยวันนี้ รอดูอีกวันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็พายุเข้าแบบนี้เนาะ ห่วงก็แต่พวกเด็กๆ นี่แหละ ก็ช่วงนี้เขาก็น่าจะอยู่หลบอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ จะไม่ได้ออกมาเนาะ ยิ่งฝนตกแบบนี้ด้วย โอเคนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวจะเดินกลับกระท่อมของผมแล้วนะครับ นี่ ทางเดินก็แบบนี้แหละครับ ครึ่งกิโล กระท่อมอยู่ฝั่งนู้น ไกลๆ นู่นนะครับ ก็จะเดินมาดู ก็เดินมาทุกวันแล้วนะครับ มาดูพวกเด็กๆ นะครับ แล้วก็แม่แสบ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ